ขอนอบน้อมองค์พระผู้มีพระภาคเจ้า คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ ธรรมะสวัสดีท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้ขอเสนอธรรมะในหัวข้อ ปัญหารุมเร้ามีทางแก้ ชีวิตดีขึ้น เพราะเจ้ากรรมนายเวรอโหสิกรรมให้ คนที่เราเคยทำไม่ดีกับเขานั้น ทำให้เขาเป็นทุกข์เดือดร้อนแสนสาหัสนั้น เราจะสามารถขออโหสิกรรมให้เขาได้อย่างไร จะจบเวรจบกรรมกับเขาได้อย่างไร ไม่ต้องจองเวรกันอีกต่อไปในภพชาติอื่น แล้วกรรมเก่ากับเจ้ากรรมนายเวรนั้น จะต้องทำกันอย่างไรให้จบกันไปในชาตินี้ นั่นคือปัญหาของหลายๆคนที่ต้องการคำตอบ ชีวิตของคนเราเวลาที่มีความสุข ได้โชคลาภ ได้อะไรอะไรที่ต้องการ นั่นมาจากที่ผลบุญที่ทำมานั้นได้ส่งผล แต่เวลาพบกับความทุกข์ พบกับอุปสรรคต่างๆ ทำอะไรก็ไม่ขึ้น หยิบจับอะไรเป็นเสียหาย ไร้คนช่วยเหลือ มองไปทางไหนก็มืดมน เหมือนที่เขาเรียกว่ามืดแปดด้าน หรือที่คนทั่วไปเรียกว่าดวงตก นั่นแหละครับ ที่สาเหตุนั้นมาจากกรรมอย่างแน่นอน ไม่ได้มาจากการเดินทางของดวงดาวแต่อย่างใด เพราะเรื่องการเคลื่อนย้ายองศาต่างๆของดวงดาวนั้น ไม่ได้เกี่ยวข้องหรือพูดง่ายๆว่า ไม่ได้มาส่งผลอะไรโดยตรงกับคนและสัตว์ทั้งหลาย อาจจะมีบ้างในเรื่องของกลางวันและกลางคืน น้ำขึ้นและน้ำลง ซึ่งเป็นไปตามกลไกที่ธรรมชาติดำรงไว้ เพื่อความสมดุล แต่อย่างไรก็ตาม ในความเข้าใจที่คนมักจะเรียกกันว่า ดวงตก แต่อย่าลืมว่ามาจากกรรมเก่าทั้งสิ้น ไม่ได้มาจากดวงดาว สำหรับกรรมที่ว่านี้ เป็นทั้งกรรมเก่าและกรรมใหม่ ฝ่ายไม่ดีที่มีกำลัง และถึงเวลาส่งผล ต้องพิจารณาเป็นอย่างแรกก็คือ กรรมปัจจุบัน ต้องย้อนกลับไปพิจารณาจากสิ่งที่เราทำมา ไม่ว่าจะเป็นการประกอบอาชีพ การงานใดๆก็ตาม ความคิด ความประพฤติของเรานั้น ถูกต้องถูกทำหรือไม่ ต้องหาสาเหตุให้เจอว่า เป็นเพราะอะไร และต้องยอมรับจริง ถึงจะแก้ไขได้ ซึ่งร้อยทั้งร้อยก็ไม่เชื่อว่ากรรมมีจริง หรือเพราะความไม่รู้จึงละเมิดผู้อื่น จนเกิดกรรมไม่ดีขึ้นมา เช่น เคยแอบไปเบียดเบียนใครเข้ามา เคยไปคดโกง ยืมเงินคนอื่น แอบพรากประโยชน์ผู้อื่น เห็นแก่ได้ จนคนอื่นเขาเสียหาย ทำการค้าแบบไม่ซื่อสัตย์สุจริต ไม่มีความกตัญญูต่อผู้มีพระคุณ เป็นคนที่ประมาทในชีวิต ยังเกียจค้าน ไม่แสวงหาสิ่งดีๆ ที่ถูกต้องสู่ชีวิต เป็นต้น เรื่องเหล่านี้เหมือนกับการเดินทางของชีวิต ที่ผิดไปจากทางของความสำเร็จ ความร่ำรวยที่เราสามารถที่จะได้ ไม่ว่าจะอยู่ในระดับไหนก็ตาม หรือเรานั่นเอง เอาก้อนหินขนาดใหญ่ไปปิดทางน้ำด้วยตนเอง ซึ่งก็คือการสร้างบาปปิดทางบุญของตัวเองไว้ เรื่องเหล่านี้เราต้องหาให้เจอเสียก่อน เพราะเหตุจากกรรมที่ไม่ดีเหล่านี้เป็นกรรมใหม่ แก้ไขได้ด้วยตัวเอง แต่ต้องเปลี่ยนเพื่อเปลี่ยนทิศทาง เปลี่ยนชีวิตเสียใหม่ เราเองก็รู้ว่าเราทำแบบนั้น เราได้ผลอะไรกลับมา เราเป็นคนที่ทำร้ายตัวเอง ทำตัวเองให้ดวงตกหรือไม่ เรื่องแย่ๆไม่ดีเหล่านี้ มันเหมือนจุดดำๆ เหมือนคราบสกปรกที่เริ่มจากจุดเล็กๆ แต่มันสะสมไปเรื่อยๆ เหมือนผ้าที่เคยขาวนั้นดำสนิท ชีวิตจึงอยู่ในความมืด จนคลำหาทางออกไม่เจอ หลายคนไปพึ่งหมอดู หรือไสยศาสตร์ที่ไม่ใช่ของจริง จนหมดเนื้อหมดตัว เหมือนอยู่ดีๆ ก็ไปหาโคลนมาใส่ผ้าขาวให้สกปรกนั่นเอง วันนี้ผมขออนุญาตบอกการแก้ไขอย่างเร่งด่วน ที่ครูบาอาจารย์ท่านเมตตา คือต้องปรับความเชื่อเสียใหม่ คือจากที่หลงทาง หรือเกิดมัจฉาทิฏฐิขึ้นในใจ ที่เป็นความมืด ให้กลับมาสู่ทางสว่าง หรือสัมมาทิฏฐิ คือต้องปรับใจตัวเองเสียก่อน ถ้าไม่ปรับใจตัวเอง ก็แก้ไขอะไรไม่ได้เลยทั้งสิ้น อยากจะไปเชียงใหม่ แต่ดันขับรถไปทางใต้ ต่อให้ไปอีกร้อยชาติพันชาติก็ไม่ถึงสักที แม้ว่ารถยนต์จะมีกำลังดีเท่าไหร่ก็ตาม อยากจะให้ชีวิตดี แต่ยังหลงผิดไปว่า การทำกรรมชั่วนั้นทำให้ชีวิตดี อยากจะมีความสุข มีเงินเยอะๆ ให้ไปโกงเขา ไปเบียดเบียนคนอื่น ก็คิดว่าเป็นเรื่องที่ถูกต้อง ซึ่งมันไม่มีทางเป็นไปได้เลย บาปไม่เคยส่งผลให้เกิดบุญ บุญบริสุทธิ์นั้นก็ไม่เคยทำให้ใครบาป มันคนละทางกัน คำว่ากรรมนั้น เหตุมันเกิดที่ใจ และกรรมทุกกรรมที่เราทำมา ไม่ว่ากรรมนั้นจะเป็นกรรมดี กรรมชั่ว จะหนักจะเบา จะถูกบันทึกไว้ในจิตใจทั้งสิ้น ไม่ว่าจะเกิดในอีกร้อยชาติ เปลี่ยนชื่อ เปลี่ยนนามสกุล เปลี่ยนหน้าตา เปลี่ยนภพภูมิไป แต่จิตนั้นยังคงเป็นดวงเดิมที่เคยบันทึกกรรมไว้ตลอดเวลา กรรมใดที่อโหสิกรรมแล้ว ก็จะไม่ส่งผลอีก ถือว่ากรรมนั้นยุติลงไปแล้ว ต้องแก้ไขที่ใจเป็นอันดับแรก ต้องเชื่ออย่างไม่สั่นคลอน ว่ากรรมนั้นมีจริง การทำดีต้องได้ดี ใครทำชั่วต้องได้ชั่ว ในบางครั้งอาจจะส่งผลช้า เพราะเป็นไปตามลำดับ ตามหน้าที่ ตามเวลา และมีปัจจัยอย่างอื่นประกอบด้วย แต่อย่างไรก็ตาม กรรมไม่ว่าจะฝ่ายดีหรือฝ่ายไม่ดี อย่างช้า 30 ปี หรือชั่วชีวิตคน จะได้เห็นกันแน่ หากทำดีแล้ว อะไรก็ติดขัดไม่สำเร็จ อาจจะมาจากกรรมเก่าที่กำลังส่งผล โดยมีเจ้ากรรมนายเวรเขาตามรังควาน ตามอาฆาตมาตร้ายอยู่ วันนี้จะใคร่ขอแนะนำเคล็ดลับวิชา จากครูบาอาจารย์ในการแก้ดวงตก ที่มาจากกรรมเก่า และอย่าลืมว่าถ้าไม่มีความเชื่อ ความศรัทธา ขอร้องว่าอย่าไปทำเลย เพราะไม่ได้ผลอะไร จิตมันไม่ถึง จะเสียเงินเสียทองเสียเปล่า อันดับแรก ให้รักษาศีลห้าอย่างมั่นคง เพราะการรักษาศีลห้าจะเป็นเครื่องมือในการช่วยป้องกันไม่ให้เราไปละเมิดกรรมที่ไม่ดีต่อผู้อื่นอีก เป็นการหยุดกรรมชั่วอย่างสิ้นเชิง ซึ่งคนดวงตกทั้งหลาย ซึ่งหากยังละเมิดศีลห้าอยู่ ผลกรรมที่จะได้รับ อาจจะมีความทรมาน จนทนไม่ไหวเลยก็ได้ เพราะแค่กรรมเก่าไม่ส่งผลยังลำบาก จึงดวงตกดิ่งนรกขนาดนี้ หากยังไปทำกรรมเพิ่มอีก คงหนักขึ้นหลายเท่า การรักษาศีลนั้นเป็นเรื่องเร่งด่วน อย่างน้อยต้องรักษาศีลห้า ถ้าดวงตกมากต้องเพิ่มขึ้นไปอีก เป็นศีลแปด ศีล10 หรือถึงขั้นต้องบวชเพื่อเพิ่มศีล227 อาศัยร่มกาสาวพักตร์เป็นเกราะป้องกัน อย่างที่คนโบราณ พระอาจารย์ในอดีตกาล ท่านทราบทางแก้ไขในเรื่องนี้ดี ท่านจึงแนะนำให้บวชเสีย ถ้าหากคนนั้นพบกับวิบากกรรมอย่างหนัก หรือดวงตกจนดูแล้วจะไปไม่รอด 2. การใส่บาตรทุกวัน ครูบาอาจารย์ท่านแนะนำว่า การใส่บาตรทุกวัน เป็นการสร้างบุญให้กับตนเองแบบง่ายๆที่ทำได้ 3. ทำสังฆทานใหญ่ เคล็ดวิชานี้ครูบาอาจารย์ท่านแนะนำให้กับคนที่ดวงตก ซึ่งได้ผลมาแล้วมากมายมหาศาล และเกิดผลดีทุกคน คนทั่วไปที่กรรมเก่ากำลังส่งผล จนยากจะรับมือไหว เมื่อได้ทำครบถ้วนแล้ว ชะตาชีวิตก็จะดีขึ้นอย่างทันตาเห็น ท่านเมตตาให้ทำดังต่อไปนี้ คือเตรียมอาหารคาวหวานให้ครบ น้ำสะอาด ดอกไม้ ธูปเทียน วัตถุทานที่จะเป็นปัจจัยสี่ คือเครื่องบวช พระไตรจีวร บาตรพระ พร้อมตาลปัตร ยารักษาโรค ของใช้ของสงฆ์ต่างๆ ตามที่สมควร หนังสือธรรมะหนึ่งเล่ม พระพุทธรูปประจำวันเกิดของตน ซึ่งหน้าตัก9 นิ้วขึ้นไป ไม่ว่าจะเป็นวัตถุใดก็ใช้ได้ทั้งนั้น ถาดเงิน1ถาด เอาไว้ใส่อาหารคาวหวานรวมกัน ถาดทองแดง1ถาด เอาไว้ใส่ของสงฆ์ และพระพุทธรูป และหาไม้งาม1อัน ที่เหมือนเวลาเราทอดผ้าป่า การถวายสังฆทานให้ได้บุญมาก ควรไปหาพระสงฆ์ที่มีเนื้อนาบุญมาก หรือถ้าอยากได้บุญมหาศาล ให้ตั้งจิตภาวนาแด่พระพุทธเจ้า หรือพระปัจเจกพุทธเจ้า หรือพระอรหันต์ หรือครูบาอาจารย์ที่เรานับถือ เพื่อให้อานิสงส์ของบุญมากมายมหาศาล เวลาถวายให้เอากิ่งไม้นั้นตั้งขึ้น เหมือนที่เราเห็นในผ้าป่าทั้งหลาย ให้เอาผ้าไตรจีวรนั้นพาด พระสงฆ์ท่านก็จะรับและชักออกไป เมื่อเสร็จสิ้นแล้ว ให้กรวดน้ำอุทิศบุญ แผ่เมตตาให้เจ้ากรรมนายเวร การที่ครูบาอาจารย์ท่านแนะนำให้ถวายอาหารให้ครบนั้น เพราะเจ้ากรรมนายเวรท่านนั้น อยู่ในภาวะหิวกระหาย ไม่มีใครทำบุญไปให้ ยิ่งหิวก็ยิ่งโกรธแค้น กับคนที่ทำให้เขาเป็นอย่างนั้น เครื่องบวชพระไตรจีวรนั้น จะเป็นเครื่องนุ่งห่ม ในกรณีที่เขาไม่มีเสื้อผ้าจะสวมใส่ การถวายพระพุทธรูปนั้น จะทำให้เขาระลึกถึงซึ่งพระพุทธเจ้า อันจะให้เขาเข้าถึงความจริง หนังสือธรรมะก็ช่วยให้เขาพ้นทุกข์ พ้นจากความอาฆาตมาตร้าย ถาดเงินถาดทองนั้น เป็นการช่วยให้เขามีภาชนะ ไว้กักเก็บของทิพย์ที่เขาได้รับ และจับนำมาใช้เมื่อใดก็ได้ การทำสังฆทานใหญ่นี้ ครูบาอาจารย์ท่านแนะนำให้ทำเดือนละครั้ง ตรงกับวันเกิด สำหรับท่านที่ดวงตกมากๆ ต้องรีบทำโดยเร่งด่วน หลายท่านไม่มีเงินพอที่จะทำสังฆทานใหญ่แบบนี้ ที่จะต้องใช้เงินพอสมควร ขอแนะนำว่าให้ไปที่วัดใดก็ได้ ที่มีการจัดเครื่องสังฆทานไว้แบบครบชุด ที่เดี๋ยวนี้มีเกือบแทบทุกวัด ให้ใช้พิธีทำถาติกรรม แล้วนำเงินใส่ซอง จะ5 บาท 10 บาท หรือเท่าใดก็ได้ ให้ครบถ้วนสมบูรณ์เหมือนกันครับ หรือถ้าวัดนั้นไม่มี ก็ขอเมตตาจากพระสงฆ์ท่าน เพราะส่วนมากทุกวัดจะมีสิ่งของที่บอกไว้ครบ ออกแรงของท่านไปรวบรวมสิ่งของดังกล่าว มารวมกันเป็นสังฆทาน และทำการถาติกรรมจากท่านก็ได้ นอกจากนั้นก็เอาไปเก็บที่ที่เอามา หรือท่านใดที่ดวงตก ไม่มีเงินจริงๆ หรืออยู่ในที่จำกัด ไปไหนมาไหนไม่สะดวก ก็ให้เร่งถือศีลห้า และสวดมนต์ทำสมาธิ เป็นการสร้างบุญแบบไม่เสียเงินแม้แต่บาทเดียว เพียง3อย่างเท่านี้ก็แก้ไขได้แล้วครับ เพราะเจ้ากรรมนายเวรเขาต้องการเพียงให้เราสำนึกผิด และส่งบุญให้เขา เขาก็พอใจ เพราะถอนตัวออกไปจากการจองเวรนี้ หรือจะเพิ่มทานเข้าไปอีกสัก1 บาท หรือสลึงหนึ่งก็ได้ ใส่กระปุกไว้ เพื่อจะให้ครบทั้งทาน ศีล ภาวนา ครบถ้วนในวันใด เมื่อเงินในกระปุกมีครบถ้วนแล้ว ก็นำไปถวายพระสงฆ์เป็นสังฆทานได้ หรือแม้แต่ไม่มีเงิน ก็เอาแรงไปปัดกวาดเช็ดถู ไปทำความสะอาดลานวัด หน้าพระประธานพระพุทธรูป ที่อยู่รอบๆศาลาวัด ไปช่วยขนทรายขนปูน ที่มีการก่อสร้าง อะไรในวัดก็ตาม ไปช่วยกิจการสงฆ์ ล้างจาน ล้างห้องน้ำ หรืออะไรก็ได้ที่เป็นของส่วนรวม และอุทิศบุญที่ทำมานี้ ให้แก่เจ้ากรรมนายเวรเขา แล้วอธิษฐานขอเป็นสังฆทานได้ทั้งนั้น อย่าไปคิดว่าต้องใช้เงินอย่างเดียวเท่านั้น สำหรับการกรวดน้ำหลังทำบุญเสร็จ เพื่อที่จะได้ไม่ตกหล่น ถ้าลืมหรือติดธุระอะไรไม่ได้ทำ ถ้าเรานึกได้ตอนไหนให้ทำ ไม่ว่าเวลาใดก็ตาม ให้เรากรวดน้ำให้ทันที บุญที่เราทำมานั้น ไม่ได้หายไปไหน ซึ่งเห็นได้จากบุญเก่า และบาปกรรมในอดีตชาติกำลังส่งผลให้เราในขณะนี้ ก็ไม่ได้หายไปไหนเช่นกัน น้ำที่ใช้ควรเป็นน้ำสะอาด เพื่อสื่อได้ง่าย ให้เอาน้ำนั้นไปเทราดต้นไม้กลางแจ้ง ในเวลาที่เทให้ตั้งจิตอธิษฐานอีกครั้ง ให้แม่พระธรณี ท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ ท้าวยมราชมาเป็นสักขี ในการสร้างบุญทานทั้งหลาย ถ้าท่านมารับบุญที่เราอุทิศให้ ก็ถือว่าเป็นอันเสร็จสิ้นครบทุกประการ ตามหลักครูบาอาจารย์ตั้งแต่ครั้งโบราณ แต่ถ้าไม่แน่ใจว่าดวงจิตวิญญาณที่เราอุทิศบุญไปให้นั้น ท่านจะมารับได้หรือไม่ เพราะบางสภาวะ จิตวิญญาณที่ไม่สามารถรับได้ เขาก็มารับไม่ได้ เช่น ถูกลงโทษในนรกชั้นลึกที่สุด เพราะกรรมหนัก เขาก็มาไม่ได้ เหมือนนักโทษประหาร ที่ห้ามเยี่ยม ห้ามทุกอย่างไว้ เพราะทำกรรมหนักไว้ แต่มีวิธีแก้ไข คือให้ขอฝากบุญไว้กับพระแม่ธรณี ท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ ท้าวยมราช ซึ่งเมื่อใดก็ตาม ที่เขาพร้อมจะรับบุญได้ ท่านจะเมตตาสงเคราะห์ส่งบุญไปให้ ส่วนสังฆทานนั้นถ้าทำบ่อยๆยิ่งดีทั้งสองทาง ทั้งสร้างบุญใหญ่และลดกรรมไม่ดีได้รวดเร็วยิ่งขึ้น 4. สวดมนต์ทำสมาธิทุกวัน สองสิ่งนี้ขาดไม่ได้อย่างเด็ดขาด การสวดมนต์เพื่อปรับฐานบุญ ต้องทำให้ได้อย่างสม่ำเสมอจะเป็นมงคลชีวิต และการทำกรรมฐาน หรือที่เรียกว่า สมาธิแก้กรรม สมาธิแก้กรรมนั้น เป็นของจริงที่พิสูจน์กันมาตั้งแต่สมัยครั้งโบราณแล้ว การสวดมนต์นั้น ควรทำตอนเช้าและก่อนนอน และอยากแนะนำให้สวดบทยอดพระไตรปิฎกทุกครั้ง ถ้าอยากให้เอาให้ได้ผลอย่างรวดเร็วทันใจ ให้สวดเลยอายุของตนหนึ่งบท เช่นอายุ 42 ปี ให้สวด 43 จบ ต่อเนื่องกันเป็นเวลา 15 วันอย่าขาด เมื่อสวดมนต์แล้วให้นั่งสมาธิ วิปัสสนาต่ออย่างน้อยวันละ 30 นาที เมื่อออกจากสมาธิเจริญภาวนาแล้ว ให้แผ่เมตตาอุทิศบุญ ให้เจ้ากรรมนายเวรทันที แบบเจาะจงด้วย โดยเฉพาะเจ้ากรรมนายเวรที่กำลังตามมารังควาน ให้เกิดอุปสรรคอยู่ในขณะนี้ ให้มารับบุญที่เกิดขึ้นนี้ แม้ว่าดวงจะดีขึ้นแล้ว ก็อย่าหยุดทำ ดวงจะดีขึ้นร้อยเท่าพันเท่า 5. สงเคราะห์ปล่อยสัตว์ ให้ปล่อยปลาหมอ ปลาไหล วันละ8ตัวทุกวัน ติดต่อกัน7วัน หรือให้ครบ7ครั้งใน1เดือน การปล่อยสัตว์ ให้ไปดูเรื่องสงเคราะห์ปล่อยสัตว์แบบได้บุญมาก ถ้าหาปลาหมอ หรือปลาไหลไม่ได้ ให้หาปลาอะไรก็ได้ ที่คนเอามาทำเป็นอาหาร แบบว่าเขาต้องตายแน่ๆในครั้งนี้ ถ้าเราไม่ได้ช่วยเขาไว้ หรือให้ไปที่ตลาด แล้วบอกแม่ค้าให้เขาเลือกปลาที่คุณแม่ค้ากำลังจะฆ่าให้หน่อย และข้อสุดท้าย ควรร่วมสร้างถาวรวัตถุใหญ่ๆ ทางพระพุทธศาสนา ไม่ว่าจะเป็นพระพุทธรูป โบสถ์วิหาร หรืออะไรก็ตาม ที่เป็นของใหญ่และเป็นประโยชน์กับคนหมู่มาก จะเป็นบุญใหญ่ที่ก่อให้เกิดโชคลาภ สำหรับการร่วมบริจาคนั้น ไม่จำเป็นต้องเป็นเงินมาก เท่าใดก็ได้ แต่ต้องให้ตรงกับจำนวน หรือมากกว่าที่ตั้งใจไว้ เช่นตั้งใจทำ1บาท ก็ต้อง1บาท อย่าไปทำ50สตางค์ อย่าลดบุญตัวเอง เพราะเสียดาย ให้ทำตามที่เราตั้งใจจริงๆ เท่าใดก็เท่านั้น น้อมกราบคติธรรมคำสอน ครูบาอาจารย์ ที่ได้ให้คติธรรมคำสอน และข้อคิดธรรมะดีๆ ในการดำเนินชีวิต ขอบพระคุณท่านเจ้าของเนื้อหา ที่มาข้อมูล ที่ได้นำธรรมะดีๆ มาเผยแผ่ เพื่อเป็นธรรมทานสู่เส้นทางบุญ ขออนุโมทนาบุญกับท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน ที่มีส่วนร่วมในการรับฟัง สุดท้ายนี้ ขออำนาจคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ จงบันดาลให้บุญกุศล ที่ท่านได้เคยทำมา บังเกิดส่งผล ประสบ พบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง ขอให้มีความเจริญในธรรม ทุกคน ทุกท่าน สวัสดีครับ